กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
Hello guys อยู่กับผม TX Bon Ball นะครับหวัดดีชาวร้อนในนะครับนะ วันนี้ก็มา test CN Type 058 Zumwalt Chinese นะครับ โคตรเท่เลยนะบอกเลยนะ เห็นแม่งมนๆอย่างนี้แม่งอย่างเท่นะครับ มันดียังไงเราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมมันดียังไงนะ ผมเพิ่งได้มาไปดูกันเลย
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
มา เซตติดเรือ เซตติดเรือ มา ไม่หายไปแล้ว ดำไปแล้วด้วย เป็น sniper นะครับ โอเค เร็วกันมันยิงได้ทีละนัดนะครับ ยิงได้ทั้งหมด6นัด แล้วก็เบรกได้กลางทางด้วยก็ดีนะ cooldown เร็วด้วย ใช้ได้ถือว่าแม่น ยิงหนักครับ ปิ้ว ก็ไม่ค่อยอ้ามากนะ ได้สนุกอยู่เอาง่ายๆ first time นะ first time ยิงใส่น้ำปากกาไม่ค่อยเยอะไหมนี่หรอก Zumwalt ไว้นี่หรอก Zumwalt ของประเทศ เอ้ย มันสงคราม058ปะเนี่ย เออดีดีดีโดนว่ะ โดนว่ะ อะไรวะ2 นาทีแล้ว damage ยังไม่เข้าเลย มีคนไทยด้วยป่ะน่ะ ยิงเล่นนะครับยิงกว่ากระสุนไม่มีหมดยิงไปเถอะ มันเบรก มันเบรกอะ เพื่อนบวกก็ต้องบวกดิเราเจอสามไม่ได้หรอกต้องถอย stealth เขาดีกว่า เกมกินเวลาเพราะ stealth นี่แหละ ยิง ยิงไป ยิงไป ฝันดี อัดคลิปอยู่ดิ ยิงไม่ได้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  ยิงดิยิงดิยิงดิ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
โผล่ไปยิงหน่อยซัมวอลไปไหนขอยิงหน่อย โถเอ้ยยิงดิ เล่นยังไม่ถนัดเว้ย ยิงดิยิงไปดิยิงไปดิ ยิงไปดิ ปืนนี่ก็ยิงเก่งเหลือเกิน ยิงดิยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิยิงดิยิงดิ ยิงลงน้ำได้เหรอวะ ตกใจนึกว่าเจยิงลงน้ำได้ แล้วทำไมเหลือเราสองลำแล้วอ่ะ เบรกเขาให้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  ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ ไม่เห็นนะดิล่องหนหายตัวหายตัวหายตัว หายตัวหายตัวหายตัวเป็นไงล่ะหายตัวเป็นไงเป็นชุด หายตัว หายตัวหายตัวหายตัว เออเอาดิเอาดิหายตัวอีกคนนึงหายตัว เออ ว้าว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 สวัสดี ไปแล้วจ้าไม่อยู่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 แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โหเกิดคนไม่ทันไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า อุ้ยกดไม่ทันเกือบเดี้ยงเกิดเดสมอลเล่ หายตัวก่อน หายตัว
This is the future.
เวรกรรมหายตัวยังไงเนี่ย ไปแล้วจ้าหายตัวก่อน
Evolution. This is the future. Evolution.
โอเค ไปได้อยู่ เออเอาดิเอาดิ เอาดิ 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 เซต YJ เลยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิ เออมาดิ โยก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  Swarmer เป็นชุดเลย เข้าหน้าเรือเต็ม โอ้ยหายตัว เอาไปมีสิทธิ์โดนตอร์ปิโดได้เนี่ย หายตัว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  นี่ไงจริงๆด้วยตอร์ปิโดเข้าหน้าไปทีนึง โดนอะไรไม่โดนโดน Swarmer เนี่ยเจ็บเจ็บ ยิงต้องโดนบ้างดิวะ เออหายตัวเว้ยหายตัว จะ ชนว่ะ
This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution.
โอ้ไม่ทันแล้ว มันแอบว่ะ เอ้าทีมตรงข้ามชนะเฉย อะไรอ่ะ ก็มาต่อกันเลยเรื่องอาวุธของ Zumwalt G นะครับ หรือว่า CN Type 058 โอ้มีเงาบนดาดฟ้าเรือด้วยเว้ย อ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ย ให้ละเอียดชัดนะเนี่ย หลังๆนี่ให้ละเอียดสวยงาม มีเงาแบบ เหมือนสนิมด้วยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอเค ก็มาพูดถึง Zumwalt G แล้วกันนะครับ นะสำหรับ CN Type 058 นะครับ นะ แต่ <laughs> โอเค ผมก็ติดเนี่ยนะครับ นะ หลักๆเดี๋ยวผมติดเป็น YJ นะครับ นะ ตั้งแต่เล่นมาผมไปลอง DF17 แล้ว นะครับ มันได้เรื่องก็จริงนะครับ แต่มันไม่เท่า YJ อ่ะ ไม่รู้ดิผมรู้สึก YJ มันเล่นลื่นกว่า เวลาเล่น Zumwalt นะครับ Zumwalt G ลำนี้นะครับนะ ก็ทำไมถึงใช้ YJ ก็ มันโหลดเร็วสุดในเกมหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเร็วสุดมั้ง นะครับ แล้วก็ของที่ใช้เซตเดิมของเรือหมดเลยนะครับ ก็คือให้ missile มา4 burst นะครับ แยกปุ่มกดนะครับ ปุ่มละ2 burst นะครับ แล้วก็ ปืน HPJ นะครับ autogun 2ป้อมติดข้างหลังนะครับนะทำไมใช้ HPJ เวลาล่องหนให้ใช้ HPJ ดีกว่าครับ เขาจะได้ตามตัวเราไม่ได้นะครับนะอีกอันนึงเป็น Type 1130A ก็ไล่เครื่องบินได้ครับ แต่กับคนนั้นห่วยแตก เอ้ย กับจรวดนั้นห่วยแตกนะครับ แล้วก็ฮอนะ WC 19 19ป่ะวะ เออ 19 นะไคซิกหลักอาวุธมีประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ใช้ YJ นะครับ เพราะว่าเจ้า YJ นั้นนะครับ มีความเร็วในการโหลดเร็วมากนะครับนะ damage 23,400 ก็จริงนะครับ แต่โหลดแค่ 5.25 วิเอง แล้วก็มีเยอะด้วย ยิงได้ไกลถึง 19 กิโลนะครับ เอาไว้เล่นสาย stealth ได้เต็มกำลังเลยนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 ช่อง ก็ 4 ลูกก็เล่นไปเกือบแสนเหมือนกันนะ ถ้าเข้าเต็มๆนะครับ ก็ดอกนึงก็คุ้มอะครับ ถ้าโดนทีสะดุ้งครับ <laughs> นะ แล้วก็มันเป็นจรวดที่เวลาพุ่งออกไปเนี่ย มันพุ่งเป็นแนว มันไม่ได้พุ่งตรงเหมือน X35 DF17 หรือว่าจรวดอื่นนะครับ เวลามันพุ่งอ่ะ ถ้าริมอย่างริมแอนิเมชันยิงเครื่องบินมันจะพุ่งขึ้นฟ้าไปสูงๆก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยลงมาใช่ไหมใช่ไหม แต่ถ้าเป็น YJ เนี่ยนะครับ มันจะโค้งครับ มันจะปล่อยจรวดโค้งไปหาศัตรูนะครับนะทำให้ผมมองว่ามันข้ามสิ่งกีดขวางโค้งไปหาศัตรูได้นะถือว่าดีใช้ได้เลย ไม่เหมือนจรวดอื่นมันพุ่งตรงเดียวใช่ไหมแต่ YJ มันจะค่อยๆโค้งไปหาเขานะครับนะโค้งไปเลยเดี๋ยวดูในเกมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนะโอเค ไปดูต่อที่ status เรือนะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ 267800 นะครับนะสำหรับความแข็งแกร่งบาง ใช้คำว่าบาง ความเร็วอยู่ที่ 23.8 นอตก็ไม่ช้ามาก ก็อยู่ปานกลางแล้วกันนะคล่องตัวอยู่ที่ 12 เลี้ยวง่าย ใช้คำว่าเลี้ยวง่ายเลยนะครับ เลี้ยวง่ายกว่าลำอื่นเยอะ ดู KDX กัน 9.6 เองเห็นไหมเล่นไฮ 10 เห็นไหมครับ Zumwalt 13 Zumwalt เลี้ยวง่ายกว่า แต่อันนี้ก็ถือว่าง่ายแล้วครับ 12 นี่ถือว่าง่ายแล้ว เรดาร์10 20 กิโลเมตร โซน่า 1.36 โซน่าไม่ได้ใช้หรอก ไม่มีอะไรไปต่อต้านเขานอกจากติด swarmer นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูในเกมกันดีกว่าว่า gameplay ของ CN Type 058 หรือว่า Zumwalt จีนเนี่ยโหดแค่ไหนนะครับไปเล่นครั้งแรกก็ขอขิงเลยในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ไปดูกัน
Warships out.
มี Missouri ด้วยเหรอ อย่ามี Missouri หนึ่งลำฟังก์ชันไม่เห็นศัตรูเลย ไม่มี spot เลย แล้วเครื่องบินทำอะไร004คนจีนเล่นได้กากมากเลยทำไมไม่ spot spot ที่ไม่ใช่ G spot เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ my god มันไม่ spot จริงๆว่ะนาทีที่2แล้วยังไม่ spot เลย จะสู้เขายังไง ไปครับยิงไป ไม่ spot ใช่ไหมไม่ spot ใช่ไหม spot ใช่ไหมไม่ spot ใช่ไหม spot ใช่ไหม กดฟุกไม่ได้ด้วยไม่ spot ใช่ไหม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  อะไรเป็นอะไรกับผมบ้างไหมครับ ไม่นะ โอ้โหแล้วก็จอดบังอยู่นั่นแหละไอ้แค่ใน TPB เนี่ย จะยิงสตอมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยิงเป็นลกยิงเป็นลก ยิงเป็นลกไถครับไถสตอม ไถไปเรื่อยๆลูกไถไปเรื่อยๆ หนีไม่ได้หรอกเองอ่ะไถไปเรื่อยๆ มีร้องมีร้องโดนไถมีร้อง เองอยู่กับจรวดที่โหลดเร็วที่สุดใน tier 3นะไอ้น้อง นะใครเก่าใครเก่งมาเลย 1-3 ก็มาเลย ไล่ไถคนจีนอยู่ เดี๋ยวได้มันดำน้ำแล้วก่อน อย่าเพิ่งดำ โถเอ้ยมันดำหนีไปก่อนวะ เป็น stealth นะฮะ พาโลใหญ่นงเวลิเคีย เจออะไรก็ได้อย่าเจอเวลิเคีย ของหนัก หัวลบเข้าด้วย โอ้โหยิงเวลิเคียไม่เข้าพาโลใหญ่นงเจอของแข็งไว้ ไม่นะ A22 ด้วย โอ้เกือบตายเกือบตาย ฉันไปแล้วจ้าฉันไม่อยู่แล้วจ้า ใครอยู่อยู่เลยฉันไม่อยู่แล้วจ้า ใครบอกไม่รู้ฉันไม่บวก เอาไปเลยจ้ากระสุนจ้า อุ้ยหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล
หลบดิจิตอลนะดิกระสุนตามมาดิ
เออนี่ครับ นี่ครับ นี่มาแล้วจ้าโอเคจริงด้วย
เลย สายแอบครับ ชนะหรือแพ้อยู่ที่เราใจเย็นหรือเปล่า เฮ้ยเรือดำน้ำหายตัวนี่ไง ไม่ได้หายตัวนี่หว่าอยู่นี่ ไม่ได้หายตัวนี่หว่าอยู่นี่นี่เอง ตกใจนึกว่าหายตัว อุ้ย โดนนิวเคลียร์พอดีด้วย จบอย่างสวย โคตรเอา เซตเดิมแม่งโคตรดีเลยเว้ย ของ Type 058แม่งโคตร the best เลย นะบอกเลยว่าโคตร the best นะครับมันให้มาด้วยความพอดีสุดแล้ว นะไม่ต้องไปติดแม่งหรอกดีองค์ F17 อ่ะ เน้นปล่อยจรวดไวหลายๆลูกดีกว่า นะแล้วแต่คนชอบนะครับนะ บางคนก็ติด F17 นั่นแหละถึงตัวเร็วดี แต่ผมขอติดเป็นอย่างเงี้ยเอาหนุกเอาหนุก ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยสำหรับ CN Type 058 Zumwalt Stealth โคตรโหดเลยครับพี่น้องเวอร์ชันจีนด้วย โย่ จะพูดอะไรนึกไม่ออก <laughs> เอาไว้คลิปหน้าต่อแล้วกัน นะครับไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนครับ